สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 30 มกราคม 2025 หุ้นสหรัฐปิดบวกขณะที่นักลงทุนกำลังติดตามข้อมูลรายงานผลประกอบการจำนวนมาก IBM พุ่งแรงจากความแข็งแกร่งด้านปัญญาประดิษฐ์ โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอนเผยแพร่วันที่ 30 มกราคม 2025 เวลา 18:13 น.ตามเวลาในสหรัฐแปล และเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ดัชนีหุ้นหลักต่างปรับตัวขึ้นในวันพฤหัสบดี ในการปรับตัวเชิงบวกที่ครอบคลุมวงกว้างเนื่องจากนักลงทุนตอบสนองต่อรายงานผลประกอบการของบรรดา บริษัทใหญ่หลายแห่ง และข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์และดัชนี S&P 500 ปิดบวก 0.4% และ 0.5% ตามลำดับ ขณะที่ดัชนี NASDAQ Composite ซึ่งมีหุ้นเทคโนโลยีจำนวนมากปรับขึ้น 0.3% หุ้นฟื้นจากภาวะลบในวันพุธหลังจากธนาคารกลางสหรัฐระบุให้คงอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานไว้เท่าเดิม และกล่าวว่ายังไม่เร่งปรับนโยบายแม้อัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูง ตลอดสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ในภาวะผันผวนอย่างมากเมื่อนักลงทุน ต้องปรับเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ AI หลังจากสตาร์ทอัพจีนชื่อ DeepSeek เปิดตัวโมเดล AI ที่มีประสิทธิภาพสูง โดยใช้ต้นทุนเพียงเศษเสี้ยวของที่บริษัทสหรัฐใช้ในการพัฒนา ข่าวเกี่ยวกับ DeepSeek ยิ่งทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ ด้านเทคโนโลยีถูกจับตาอย่างเข้มข้นมากขึ้นในสัปดาห์แห่งการรายงานผลประกอบการ หุ้น IBM พุ่งขึ้น 12%ในวันพฤหัสบดีหลังจากบริษัทคอมพิวติ้งรายนี้ รายงานเมื่อเย็นวานว่าธุรกิจ AI แบบสร้างสรรค์เติบโตอย่างมากในไตรมาส 4 ด้านหุ้น Meta แพลตฟอร์มปิดบวก 1.6%หลังบริษัทแม่ของ Facebook เผยผลประกอบการดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนื่องจากการลงทุนด้าน AI เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนหุ้น Microsoft ร่วง 6.2%รั้งตำแหน่งผู้ปรับตัวลงมากที่สุดในดัชนีดาวโจนส์แม้ผลประกอบการสูงกว่าความคาดหมายทั้งรายได้ และกำไรแต่รายได้ในส่วนธุรกิจคลาวด์อัจฉริยะต่ำกว่าที่คาด หุ้นเทสลาเพิ่มขึ้นเกือบ 3% ในวันนี้ เมื่อผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายนี้ ระบุว่ามีแผนทะเยอทะยานในด้านรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ และคาดว่ายอดขายรถจะเติบโตในปี 2025 ซึ่งช่วยชดเชยตัวเลขผลประกอบการไตรมาส 4 ที่ต่ำกว่าประมาณการของวอลล์สตรีทสำหรับหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อื่น ๆ มีการปรับตัวผสมกัน โดยหุ้นผู้ผลิตชิป AI รายใหญ่อย่าง Nvidia ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักจากกระแสลบของ DeepSeek กลับมาปิดบวก 0.8%หลังทรงตัวในแดนลบเกือบตลอดวัน หุ้น Alphabet และ Broadcom ต่างปิดบวกขณะที่ Apple ปิดลบเล็กน้อยก่อนการเปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสหลังปิดตลาด และหุ้น Amazon ก็ปรับตัวลงเช่นกัน ทั้งนี้กลุ่มเทคโนโลยีเป็นกลุ่มเดียวในดัชนี S&P 500 ที่ปิดลบในวันพฤหัสบดี สำหรับหุ้นอื่น ๆ ที่เคลื่อนไหวอย่างโดดเด่นหลังรายงานผลประกอบการพบว่ายักษ์ใหญ่ บริการขนส่งพัสดุอย่าง UPS ร่วงหนัก 14%กลุ่มสื่อ Comcast รูดลง 7%ผู้ให้บริการประกันสุขภาพซิกน่าตก 7%และผู้ผลิตเครื่องจักรหนักแคเทอร์พิลล่าลดลงเกือบ 5%ทางด้านข้อมูลเศรษฐกิจวันนี้ ผลประมาณการครั้งแรกของการขยายตัวทางเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาส 4 ออกมาต่ำกว่าคาดเล็กน้อย เช่นเดียวกับตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ แต่โดยรวมยังสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันพุธยังคงระบุว่าตลาดแรงงานมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งในขณะที่เงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับค่อนข้างสูง อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ซึ่งไวต่อการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.52% ช่วงท้ายของการซื้อขายลดลงจาก 4.56% เมื่อวาน bitcoin อยู่ที่ประมาณ 105,200 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากจุดต่ำสุดก่อนหน้านี้ที่ราว 13,300 ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ฟิวเจอร์ทองคำปรับขึ้นประมาณ 2%อยู่ที่ราว 2,850 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อออนซ์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และฟิวเจอร์น้ำมันดิบ WTI ปรับขึ้นเกือบ 1%การเคลื่อนไหวมากที่สุดในดัชนี S&P 500 วันพฤหัสบดี หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง หุ้นผู้ผลิตพลังงานวิสตราพุ่ง 13.6%ซึ่งถือเป็นผลงานดีที่สุดในดัชนี S&P 500 ในวันพฤหัสบดี ด้วยการปรับตัวขึ้นรอบนี้ ช่วยให้หุ้นบริษัทสาธารณูปโภคดังกล่าวฟื้นตัวจากการร่วงหนัก เมื่อต้นสัปดาห์หลังข่าวโมเดล AI ต้นทุนต่ำของ DeepSeek จากจีนส่งผลลบต่อหุ้นกลุ่ม AI โดยนักลงทุนยังคาดหวังโอกาสที่วิสตรา จะได้ช่วยให้ศูนย์ข้อมูล AI มีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอ ทำให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นกว่า 330%ในรอบปีที่ผ่านมา หุ้น IBM พุ่ง 13.0%หลังจากบริษัทเทคโนโลยีเก่าแก่รายนี้ เผยผลประกอบการและรายได้ไตรมาส 4 สูงกว่าคาดบิ๊กบลูเน้นย้ำถึงการเติบโตแข็งแกร่งของรายได้ในธุรกิจซอฟต์แวร์เมื่อเทียบรายปี จากความต้องการใช้งานเทคโนโลยี AI และแรงหนุนต่อเนื่องจากระบบ Linux Red Hat หุ้น Las Vegas Sands ดีดขึ้น 11.1%หลังจากบริษัทผู้ดำเนินธุรกิจคาสิโน รายงานผลไตรมาสล่าสุดแม้ธุรกิจในมาเก๊ายังอ่อนตัวกดดันให้กำไรต่ำกว่าคาด แต่รายได้รวมในไตรมาส 4 สูงกว่าประมาณการ จากความแข็งแกร่งของรีสอร์ทมารีนาเบย์แซนด์ในสิงคโปร์ทั้งนี้ บริษัทได้ซื้อหุ้นคืนมูลค่า 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงไตรมาสดังกล่าว หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้น UPS ร่วง 14.1%ซึ่งมากที่สุดในดัชนี S&P 500 หลังรายงานยอดขาย และกำไรในไตรมาส 4 ต่ำกว่าคาด UPS ยังประกาศข้อตกลงที่จะลดปริมาณการส่งของให้ลูกค้ารายใหญ่ที่สุด ซึ่งก็คือ Amazon ลง 50%ภายในสิ้นปีหน้า แม้ว่ารายได้ของ UPS เกือบ 12%ในปี 2024 จะมาจากลูกค้ารายนี้ แต่ UPS ระบุว่าการลดการร่วมงานครั้งนี้ จะช่วยให้สามารถปรับไปสู่โครงการที่มีกำไรสูงขึ้น และทำให้อัตรากำไรดีขึ้น หุ้น ServiceNow ร่วง 11.4%หลังจากเผยรายได้ไตรมาส 4 แม้กำไรสุทธิสูงกว่าคาด และยอดขายสอดคล้องกับที่คาด แต่การเติบโตของรายได้จากการให้บริการแบบบอกรับสมาชิก Subscription ต่ำกว่าคำแนะนำ โดยบริษัทคาดว่าตัวเลขดังกล่าวจะชะลอตัวลงเล็กน้อยในไตรมาสแรก หุ้น Comcast ดิ่ง 11.0%หลังบริษัท ซึ่งให้บริการเคเบิลอินเทอร์เน็ต และคอนเทนต์รายนี้ เปิดเผยว่าจำนวนลูกค้าบรอดแบนด์ลดลงมากกว่าที่คาด แม้ว่ายอดกำไรและรายได้จะสูงกว่าประมาณการโดยทำสถิติรายได้ และกำไรต่อหุ้นสูงสุดจากการเติบโตของบริการสตรีมมิ่ง Peacock Microsoft นำหุ้นดาวโจนส์ร่วงจากผลงานคลาวด์ต่ำกว่าคาด หุ้น Microsoft ร่วงในวันพฤหัสบดีหลังจากการเติบโตด้านคลาวด์ของบริษัทในไตรมาส 2 ทางบัญชีต่ำกว่าที่คาดจนนักวิเคราะห์บางส่วนปรับลดราคาเป้าหมาย กลุ่มนักวิเคราะห์ UBS ยังคงคำแนะนำซื้อแต่ปรับลดเป้าหมายราคาจาก 525 ดอลลาร์ เหลือ 510 ดอลลาร์ โดยให้เหตุผลว่าผลกระทบหลักมาจาก Azure ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มคลาวด์ของ Microsoft โดยตัวเลขคาดการณ์การเติบโตของ Azure ในไตรมาสปัจจุบันยังต่ำกว่าที่คาดไว้อยู่มาก ประเด็นระยะสั้นจะวงเวียนอยู่กับคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับ Azure กันแน่ นักวิเคราะห์เขียนไว้ โดยระบุว่าการเติบโต แย่กว่าที่เราคาดไว้อย่างมาก ทาง Microsoft อธิบายว่า Azure ที่ต่ำกว่าเป้านั้นมาจากปัญหาด้านการดำเนินงาน ในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับ AI ตามบันทึกการประชุมที่ได้จาก AlphaSense นักวิเคราะห์ 19 รายที่ Visible Alpha ติดตามมีเพียงรายเดียวเท่านั้นที่ไม่แนะนำซื้อ หรือระดับเทียบเท่า โดยราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 516 ดอลลาร์ ราคาหุ้น Microsoft ร่วง 6%เหลือประมาณ 415 ดอลลาร์ ในวันพฤหัสบดี และถือเป็นหุ้นที่ปรับตัวลงมากที่สุดในดัชนีดาวโจนส์ นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่ายังมีสัญญาณบวกเกี่ยวกับ AI เช่นรายงานว่าบริการ Azure AI Foundry ของ Microsoft ซึ่งให้ลูกค้าออกแบบแอป AI ตามต้องการมีผู้ใช้งานรายเดือนเกิน 200,000 รายภายในเวลา 2 เดือน ทาง Bank of America มองว่า Microsoft เป็นหุ้นยอดนิยมที่ต้องจับตา โดยให้ราคาเป้าหมายที่ 510 ดอลลาร์ และได้ปรับตัวเลขคาดการกำไรต่อหุ้นในปี 2025 ขึ้น พร้อมระบุว่า Microsoft คือ ผู้ชนะในด้าน AI ทั้งในงานแอปพลิเคชันและโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอนาคตของ AI จากผลประกอบการของ Microsoft และ Meta AI เป็นประเด็นหลักในวันพุธเมื่อ Microsoft และ Meta เปิดฉากรายงานผลประกอบการกลุ่ม บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่รอบแรกของปี 2025 นักวิเคราะห์ถามผู้บริหารแบบเจาะลึกเรื่องการลงทุนใน AI รายได้ที่มาจาก AI และมุมมองต่อสตาร์ทอัพจีน DeepSeek ซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนให้วอลล์สตรีทช่วงต้นสัปดาห์ด้วยโมเดล AI ที่คุ้มค่าต่อต้นทุนอย่างมาก ธุรกิจ AI เติบโตอย่างรวดเร็วบรรดาผู้บริหารต่างพยายามบอกให้นักลงทุนมั่นใจว่า AI ทำเงินให้พวกเขาได้จริง ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน CFO ของ Meta ระบุว่า Meta AI มีผู้ใช้งานต่อเดือน 700 ล้านรายในไตรมาส 4 ขณะที่บริการการตลาดที่ใช้ AI ชื่อ Advantage Plus เติบโต 70%โดยรายได้และกำไรของ Meta ในไตรมาสล่าสุดต่างสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาด แม้รายได้คลาวด์ของ Microsoft ในไตรมาส 2 ทางบัญชี จะต่ำกว่าที่คาดแต่ CEO ของ Microsoft กล่าวว่าอัตรารายได้จาก AI ของบริษัทแตะ 13 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสดังกล่าว ซึ่งสูงกว่าตัวเลข 10 พันล้านที่เขาคาดการไว้เมื่อเดือนตุลาคม ขณะที่ CEO ของ IBM บอกว่า บริษัทปิดดีลด้าน AI เกือบ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 คิดเป็นสัดส่วนราว 40%จาก 5,000 ล้าน ที่ได้มาตั้งแต่เริ่มดำเนินการ บริษัทยักษ์ใหญ่พร้อมทุ่มลงทุนด้าน AI ผู้บริหารจาก Microsoft และ Meta ต่างย้ำแผนการใช้เงินระดับหลายหมื่นล้านดอลลาร์ในปีนี้ เพื่อขยายโครงสร้างพื้นฐานรองรับ AI เราคาดว่าจะลงทุนต่อเนื่องตามสัญญาณความต้องการที่แข็งแกร่ง CFO ของ Microsoft กล่าวถึงแผนรายจ่ายลงทุนของบริษัทในการประชุมผู้ถือหุ้น อย่างไรก็ตามอัตราการเติบโต จะชะลอลงกว่าปีงบประมาณ 2025 Microsoft คาดว่าจะใช้เงิน 80 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปีงบประมาณ 2025 โดยผ่านมาครึ่งทางของปีบริษัทได้ใช้เงินไปแล้ว 30.7 พันล้าน ซึ่งเพิ่มขึ้น 56%เมื่อเทียบกับปีก่อน ส่วน CEO ของ Meta ก็ยังคงปกป้องการลงทุนด้าน AI ระดับ 65 พันล้านดอลลาร์ในปีนี้ โดยระบุว่า ผมยังมั่นใจว่าการทุ่มลงทุนอย่างหนักในค่าใช้จ่ายด้านสินทรัพย์ และโครงสร้างพื้นฐานจะกลายเป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ในระยะยาว นักลงทุนในวอลล์สตรีทกังวลมานานครึ่งปีแล้วเกี่ยวกับการลงทุนด้าน AI ขนาดใหญ่ของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ว่า ความต้องการจริงจะสอดคล้องกับการลงทุนระดับมหาศาลหรือไม่ ยิ่งเมื่อต้นสัปดาห์ตลาดยังสะเทือนจากประสิทธิภาพของโมเดล AI จาก DeepSeek ที่ใช้ต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพใกล้เคียงโมเดลชั้นนำของสหรัฐ ก่อนถึงวันพุธ นักวิเคราะห์ยังไม่เชื่อว่าผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เช่น Microsoft และ Amazon จะเปลี่ยนแนวทางการลงทุน เพราะหากโมเดลที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ต้นทุนต่ำอย่างของ DeepSeek ยิ่งกระตุ้นการพัฒนาแอป AI มากขึ้น ก็จะช่วยผลักดันให้ความต้องการใช้งานคลาวด์สูงขึ้นตามไปด้วย ซิลิคอนวัลเลย์ประทับใจ DeepSeek แต่ไม่หวั่นแม้ตลาดอาจสั่นคลอนเพราะ DeepSeek แต่ผู้บริหารด้านเทคโนโลยีไม่ได้รู้สึกกังวลถึงขั้นนั้น ในมุมหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับ AI ไม่ต่างจากสิ่งที่เกิดกับวัฏจักรคอมพิวติ้ง โดยรวม CEO ของ Microsoft กล่าวถึงประสิทธิภาพของ DeepSeek เราเองก็เห็นการปรับปรุงด้านประสิทธิภาพในการ train และการ inference เพิ่มขึ้นหลายปีแล้ว เขายอมรับว่า DeepSeek ซึ่งมีโมเดลใกล้เคียงกับ OpenAI ที่ Microsoft สนับสนุนมีนวัตกรรมที่น่าสนใจ และน่าจะเป็นประโยชน์ต่อบริษัท เมื่อราคาการประมวลผลต่อโทเค็นลดลงค่าใช้จ่ายในการ inference ก็ลดลงนั่นหมายถึงผู้คนจะใช้งานมากขึ้น และจะมีการสร้างแอปใหม่ๆ มากขึ้น ซึ่งสุดท้ายก็ยังต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐาน และบริการของ Microsoft CEO ของ Meta ก็ให้ความเห็นในทางเดียวกัน โดยบอกว่าทีมของเขายังคงศึกษา แนวคิดใหม่หลายอย่างที่ DeepSeek ใช้ ซึ่งเราหวังว่าจะนำมาใช้กับระบบของเราเอง เขายังกล่าวว่าความสำเร็จของ DeepSeek เป็นสิ่งที่ยืนยันแนวทางของ Meta ในการเปิดเป็น Open Source ของโมเดลภาษาขนาดใหญ่ชื่อลามา โดยมองว่า DeepSeek พิสูจน์ได้ว่าแนว Open Source จะกลายเป็นมาตรฐานทั่วโลก และผมคิดว่าเพื่อประโยชน์ในทางยุทธศาสตร์ของประเทศ เราต้องการให้มาตรฐาน Open Source นี้ เป็นมาตรฐานของอเมริกา อีกหนึ่งสัญญาณบ่งชี้ ถึงความเชื่อมั่นอย่างสูงในอนาคตของบริษัทยักษ์ใหญ่ AI สัญชาติอเมริกัน คือรายงานข่าวว่าบริษัทลงทุนด้านเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นซอฟต์แบงก์กำลังเจรจาเพื่ออัดเงินมากถึง 25,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐใน OpenAI ซึ่งจะทำให้ซอฟต์แบงก์กลายเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของบริษัทเจ้าของ ChatGPT นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าซอฟต์แบงก์ได้ให้คำมั่นจะลงทุน 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในโครงการร่วมกับ OpenAI และ Oracle ซึ่งประกาศไปเมื่อสัปดาห์ก่อน นักวิเคราะห์มองอย่างไรต่อหุ้น Intel ก่อนการประกาศผลประกอบการ Intel มีกำหนดเปิดเผยผลประกอบการไตรมาส 4 หลังตลาดปิดในวันพฤหัสบดี โดยนักวิเคราะห์คาดว่า บริษัทจะพลิกเป็นขาดทุน นักวิเคราะห์ 13 รายที่ติดตามโดย Visible Alpha มี 12 รายแนะนำถือ หรือเทียบเท่าและ 1 รายแนะนำขาย ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 23.81 ดอลลาร์ ราคาหุ้น Intel ล่าสุดปรับขึ้น 1.3%อยู่ที่ประมาณ 20 ดอลลาร์ และร่วงลงมากกว่าครึ่งหนึ่งในรอบ 12 เดือน คาดว่ารายได้ไตรมาส 4 ของ Intel จะอยู่ที่ 13.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐลดลง 10%เทียบรายปีและขาดทุนสุทธิ 728 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 14 เซนต์ต่อหุ้นเทียบกับกำไร 2.66 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 63 เซนต์ต่อหุ้นในช่วงเดียวกันปีก่อน นี่จะเป็นผลประกอบการครั้งแรกหลังจาก CEO ของ Intel ลาออกไปเมื่อเดือนที่แล้ว ขณะเดียวกัน Intel ตกเป็นกระแสข่าวลือเรื่องการถูกซื้อกิจการนักวิเคราะห์ของ Citi เคยระบุว่า Broadcom เป็นบริษัทที่มีโอกาสสูงที่สุด ที่สนใจซื้อ Intel และอาจขายธุรกิจโรงงานผลิตชิปของ Intel ซึ่งกำลังประสบปัญหา หุ้นเทสลาแกร่งเหนือใครจริงไหมทำไมนักลงทุนบางส่วนจึงคิดเช่นนั้น บริษัทเทคโนโลยีมักขายอนาคต และมีไม่กี่บริษัทที่ทำได้มากเท่าเทสลา ตัวอย่างเช่นในการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเวลาที่ใช้พูดถึงตัวเลขรถยนต์ล่าสุด หรือผลประกอบการไตรมาส 4 ที่อ่อนกว่าคาดนั้นน้อยกว่าที่ใช้ไปกับหัวข้อเรื่องความเป็นไปได้ที่จะมีหุ่นยนต์ มูลค่า 10 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐวิสัยทัศน์ที่ว่ามูลค่าตลาดอาจขยายตัวอย่างมหาศาลและประเด็นอื่น ๆ ซึ่งนักลงทุนบางส่วนเองก็ให้ความสำคัญแบบเดียวกัน หุ้นเทสลาดูเหมือนจะคงกระพัน ผู้บริหารบริษัทจัดการสินทรัพย์ Deporters Ascentem เขียนบน X เมื่อคืนวันพุธเขามองว่าตัวเลขผลประกอบการรายไตรมาสล่าสุดของเทสลานั้น ยุ่งเหยิง โดยเฉพาะเรื่องกำไรจากการขายรถแต่นักลงทุนไม่แคร์เพราะมันเกี่ยวกับอนาคตทั้งหมด ฝั่งนักวิเคราะห์วอลล์สตรีทมักจะระมัดระวังมากกว่าราคาเป้าหมายเฉลี่ยของหุ้นเทสลาตามข้อมูล Visible Alpha อยู่ที่ราว 374 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าราคาปิดวันพุธ โดยเฉลี่ยขณะที่จำนวนบริษัทหลักทรัพย์ที่แนะนำซื้อหุ้นเทสลามีพอๆกับที่แนะนำระดับถือรวมกับลบ มุมมองของนักลงทุนเปลี่ยนเป็นบวกขึ้น และตัวกระตุ้นของการเติบโตในอนาคตเริ่มได้รับการประเมินค่ามากขึ้นนักวิเคราะห์ของ Bank of America เขียนไว้ โดยให้คำแนะนำเป็นกลางแต่มีราคาเป้าหมายที่ 490 ดอลลาร์ การประเมินมูลค่าล่าสุดของเราแสดงว่ายังมีช่องว่างเติบโต แต่ความเสี่ยงในการดำเนินงานก็สูง หุ้นเทสลายังทำให้เราประหลาดใจ นักวิเคราะห์ของ UBS เขียนในบทวิเคราะห์วันนี้ เทสลาไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ เราแทบพูดได้เลยว่าตลาดไม่ได้ให้ค่าเทสลาเหมือนบริษัทผู้ผลิตรถ แต่กลับมองเป็นบริษัท AI เสียมากกว่า แม้ว่าพวกเขาจะปรับราคาเป้าหมายขึ้นแต่ก็ยังต่ำกว่าราคาล่าสุด และให้คำแนะนำขาย ราคาหุ้นเทสลาเคลื่อนไหวล่าสุดที่ประมาณ 405 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นกว่า 4%ในวันพฤหัสบดี และในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่า นักวิเคราะห์คิดอย่างไรกับหุ้น Apple ก่อนการประกาศผลประกอบการ Apple เตรียมรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกตามปีงบประมาณหลังตลาดปิดในวันพฤหัสบดี โดยนักลงทุนจับตาดูว่าหุ้นผู้ผลิต iPhone รายนี้ จะสามารถฟื้นตัวจากช่วงต้นปี 2025 ที่ยากลำบากได้หรือไม่ นักวิเคราะห์ 16 รายที่ Visible Alpha ติดตามมี 10 รายแนะนำซื้อ หรือเทียบเท่าขณะที่ 4 รายแนะนำถือ และ 2 รายแนะนำขาย ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ราว 246 ดอลลาร์ ราคาหุ้น Apple ล่าสุดปรับตัวลดลงเล็กน้อยอยู่ที่ราว 239 ดอลลาร์ โดยนับตั้งแต่ต้นปีหุ้นร่วงลงราว 5% Apple คาดว่าจะรายงานรายได้ไตรมาสแรกปีงบประมาณที่ 124.38 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 4%เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยรายได้จาก iPhone จะเพิ่มขึ้น 2%อยู่ที่ 70.72 พันล้านดอลลาร์กำไรคาดว่า จะเพิ่มเป็น 35.62 พันล้านดอลลาร์ หรือ 2.35 ดอลลาร์ต่อหุ้นเทียบกับ 33.92 พันล้านดอลลาร์ หรือ 2.18 ดอลลาร์ต่อหุ้นในปีก่อน ความเชื่อมั่นของนักลงทุนถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับยอดขายสมาร์ทโฟนที่ลดลงในจีน โดยผู้ผลิตสมาร์ทโฟนในประเทศเช่น vivo และหัวเว่ยต่างขยายส่วนแบ่งตลาดได้มากขึ้น จากข้อมูลของบริษัทวิจัยแคนแลส โดยเฉพาะในมุมที่ iPhone รุ่นที่ขายในจีนขาดฟีเจอร์ Apple Intelligence เนื่องจากข้อจำกัดด้านกฎระเบียบ นักวิเคราะห์ของ JP Morgan ได้เตือนเมื่อต้นเดือนนี้ว่า Apple เลยจุดพีคของวงจรสินค้าไปแล้ว และอาจยังเสียส่วนแบ่งตลาดในจีนต่อเนื่อง ขณะที่เวดบุชซึ่งให้ราคาเป้าหมาย Apple ที่ 325 ดอลลาร์มองว่า ยังมีโอกาสที่บริษัทจะฟื้นตัวในจีนได้ โดยเฉพาะหากประกาศความร่วมมือกับพันธมิตร AI ในภูมิภาคในอีกไม่กี่เดือน แม้ว่าหุ้น AI หลายตัวจะปรับลงหนัก เมื่อต้นสัปดาห์ท่ามกลางความกังวลเรื่องความนิยมของเครื่องมือ AI จาก DeepSeek ของจีน และผลกระทบต่อคู่แข่งในสหรัฐ แต่หุ้น Apple กลับเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่ยังบวก ซึ่งอาจเป็นเพราะ Apple ลงทุนด้าน AI น้อยกว่า บริษัทยักษ์ใหญ่รายอื่น ๆ อีกทั้งประสิทธิภาพของโมเดล DeepSeek ยังนำไปสู่การคาดการณ์เชิงบวกว่าการลงทุนด้าน AI ของ Apple อาจไม่ได้เป็นภาระ หรือยุ่งยากเท่าที่เคยกังวล ระดับราคาที่น่าจับตาของ IBM หลังหุ้นพุ่งจากผลประกอบการ AI หุ้น IBM ดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในวันพฤหัสบดีหลังบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่นี้ รายงานผลประกอบการไตรมาส 4 สูงกว่าคาดจากแรงหนุนธุรกิจ AI ที่เติบโตอย่างโดดเด่น ราคาหุ้นเคลื่อนไหวในรูปแบบสามเหลี่ยมขาขึ้น ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมปีก่อน และเมื่อไม่นานมานี้ ราคายังคงได้รับแรงหนุนจากเส้น trend line ด้านล่างของรูปแบบสามเหลี่ยมจนกระทั่งถึงรายงานผลประกอบการที่เป็นบวกวันนี้ ซึ่งทำให้ราคาพุ่งทะลุขอบบนของสามเหลี่ยม ด้วยช่องว่างราคาที่ขยับขึ้นทันที หุ้น IBM ล่าสุดปรับขึ้น 12%อยู่ที่ 256 ดอลลาร์ หลังจากเคยแตะระดับสูงสุด เป็นประวัติการณ์แถว 262 ดอลลาร์ในช่วงเช้า โดยตลอด 1 ปีที่ผ่านมาราคาหุ้นเพิ่มขึ้น 36%ซึ่งดีกว่าภาพรวมของดัชนี S&P 500 หลักการคำนวณเป้าจากรูปแบบสามเหลี่ยมขาขึ้นระบุเป้าราคาที่บริเวณ 278 ดอลลาร์ ขณะที่การวิเคราะห์รูปแบบแท่งเทียนบ่งชี้เป้าหมายได้ถึง 305 ดอลลาร์ และอาจมีแรงหนุนขาขึ้นไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคม นักลงทุนควรจับตาระดับแนวรับสำคัญใกล้ 238 ดอลลาร์ ซึ่งอาจเป็นจุดที่มีแรงซื้อหากราคาย่อตัวกลับลงมาทดสอบแนวต้านเดิมของสามเหลี่ยม หุ้นแคทเทอร์พิลล่าร่วงหลังรายได้ต่ำกว่าที่คาด หุ้นแคทเทอร์พิลล่าปรับตัวลงหลังบริษัทรายงานรายได้ไตรมาส 4 ต่ำกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ผู้ผลิตอุปกรณ์ก่อสร้างรายนี้ มีรายได้ 16.2 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสลดลง 5%เมื่อเทียบรายปีส่วนรายได้จากกลุ่มธุรกิจก่อสร้างลดลง 8%อยู่ที่ 6,000 ล้านดอลลาร์กำไรต่อหุ้นสูงสุด เป็นประวัติการณ์ที่ 5.78 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นจาก 5.28 ดอลลาร์และสูงกว่าที่คาด แคทเทอร์พิลล่าระบุว่ารายได้ที่ลดลงมาจากปริมาณการขายที่ลดลง เนื่องจากตัวแทนจำหน่ายลดสต็อกลง สต็อกของตัวแทนจำหน่ายลดลง 1.3 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาส 4 เทียบกับการลดลง 900 ล้านดอลลาร์ในปีก่อน หุ้นแคทเทอร์พิลล่าร่วงเกือบ 5%ในการซื้อขายช่วงล่าสุด โดยทั่วไปหุ้นบริษัทนี้ถูกมองว่าเป็นตัวชี้นำภาพรวมเศรษฐกิจทั้งใน และนอกประเทศราคาหุ้นเพิ่มขึ้นราว 23% ในรอบ 12 เดือน หุ้น Comcast ดิ่งหลังฐานลูกค้าลดลง หุ้น Comcast ร่วงลงแตะระดับต่ำสุด ในรอบกว่า 2 ปีในวันพฤหัสบดี หลังบริษัทเคเบิลและสื่อรายใหญ่รายงานว่าฐานลูกค้าลดลง ผู้ให้บริการเครือข่าย NB บริการสตรีมมิ่ง Peacock และระบบเคเบิล Xfinity รายนี้แจ้งว่ายอดผู้ใช้บริการบรอดแบนด์ในประเทศลดลง 139,000 รายเหลือ 31.8 ล้านรายแยกเป็น 131,000 รายที่เป็นลูกค้าครัวเรือน และ 8,000 รายที่เป็นลูกค้าธุรกิจ เดือนที่แล้วประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Comcast Cable เคยเตือนว่าคาดว่าจะเสียลูกค้าบรอดแบนด์ราว 100,000 ราย กระนั้นตัวเลขกำไรไตรมาส 4 กลับแข็งแกร่ง โดยบริษัททำกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 0.96 ดอลลาร์ และรายได้เพิ่มขึ้น 2%เทียบรายปีอยู่ที่ 31.92 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่ Visible Alpha คาดไว้รายได้ในกลุ่ม Connectivity Platforms เติบโต 5%เป็น 11.5 พันล้านดอลลาร์ ขณะที่รายได้จาก Peacock พุ่งขึ้น 28%เป็น 1.3 พันล้านดอลลาร์ หุ้น Comcast ดิ่ง 12%เช้าวันพฤหัสบดี และราคาร่วงลงรวม 30%ในรอบ 1 ปี UPS ทรุดหนักหลังรายได้ต่ำกว่าคาด หุ้น UPS ร่วงอย่างหนักในเช้าวันพฤหัสบดีหลังบริษัทขนส่งพัสดุรายใหญ่ รายงานผลประกอบการไตรมาส 4 ที่แย่กว่าคาด UPS มีกำไรสุทธิ 1.72 พันล้านดอลลาร์ หรือ 2.01 ดอลลาร์ต่อหุ้นจากรายได้ 25.3 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 2.14 พันล้านดอลลาร์ หรือ 2.51 ดอลลาร์ต่อหุ้นจากรายได้ 25.35 พันล้านดอลลาร์ตามข้อมูลของ Visible Alpha หากไม่รวมค่าใช้จ่าย 639 ล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเงินบำนาญ UPS ทำกำไรต่อหุ้นที่ 2.75 ดอลลาร์สูงกว่าที่คาดไว้ที่ 2.51 ดอลลาร์ บริษัทยังเผยว่าได้บรรลุข้อตกลงในหลักการกับลูกค้ารายใหญ่สุด เพื่อปรับลดปริมาณการส่งสินค้าลงกว่า 50%ภายในครึ่งหลังของปี 2026 โดยจากรายงานประจำปีในอดีตลูกค้ารายใหญ่นั้นน่าจะเป็น Amazon ซึ่งมีสัดส่วนรายได้ 12%ของ UPS ในปี 2023 UPS คาดว่ารายได้ในปี 2025 จะอยู่ที่ประมาณ 89 พันล้านดอลลาร์ ต่ำกว่าประมาณการของนักวิเคราะห์ที่อยู่เหนือ 95 พันล้านดอลลาร์ และบริษัทยังเผยว่าเริ่มดำเนินโครงการ Reimagine Efficiency ระยะหลายปี ซึ่งคาดว่าจะประหยัดได้ 1,000 ล้านดอลลาร์ นี่ถือเป็นไตรมาสที่ 2 ติดต่อกันที่ UPS มีรายได้ และกำไรเติบโตเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ทั้ง UPS และคู่แข่งอย่าง FedEx ต่างเผชิญรายได้ลดลงจากระดับสูงสุดในช่วงการระบาดใหญ่ หุ้น UPS ร่วง 17%ในการซื้อขายรอบล่าสุด ถือเป็นการปรับตัวลงมากที่สุดในดัชนี S&P 500 และราคาหุ้นอยู่ในระดับต่ำสุดนับตั้งแต่กลางปี 2020 หากเพื่อนๆนักลงทุนได้ไอเดียลงทุนจากข่าวนี้ และต้องการชื่อหุ้นจากข่าวสามารถดูรายชื่อหุ้นได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ